ในค่ำคืน ที่ทุกคนต่างตกอยู่ในห้วงนิทราอันแสนหวาน ยังมีเขาคนนี้ ที่แทรกซึมอยู่ในมุมมืดของความฝัน เขาจะค่อยๆตื่นขึ้นมาและเปลี่ยนช่วงเวลาแห่งการหลับไหล ให้กลายเป็นความบ้าคลั่ง พบกับรัตติกาลสุดสยองของนนทัต เด็กหนุ่มผู้อยู่ในเหตุการณ์ที่ทุกคนลุกขึ้นมาฆ่ากันเองอย่างบ้าคลั่ง จนกลายเป็นคดีฆาตกรรมสุดโหด แต่ว่าเขากลับรอดชีวิตกลับมาได้โดยไร้รอยขีดข่วน หกปีผ่านไป เด็กหนุ่มต้องมาพัวพันกับฐานทัพ นายตำรวจหนุ่มไฟแรง ผู้ต้องการจะหาความจริงเกี่ยวกับคดีสุดโหดที่ถูกทิ้งให้เป็นปริศนานี้ จนกระทั่ง ได้มาพบกับนนทัต และรู้สึกว่า เด็กหนุ่มคนนี้ มีบางอย่างที่น่าสงสัย แต่ทว่า ยิ่งฐานทัพสืบค้นความจริงเท่าไหร่ ตัวเขาเองก็ยิ่งพบกับเหตุการณ์ปริศนาแปลกประหลาดมากมายและทุกครั้งมันเกิดขึ้นตอนนนทัตหลับ สุดท้ายแล้ว เด็กหนุ่มคนนี้ จะมีความสามารถอะไรซ่อนไว้กันแน่และฐานทัพจะสามารถร่วงรู้ความจริงทั้งหมดและคลี่คลายคดีนี้ได้หรือไม่ ติดตามเรื่องราวแห่งฝันร้ายที่หอมหวานที่สุดในนิทราสั่งฆ่า ในเวอร์ชันอีบุ๊กได้แล้ววันนี้ ทางเมฟอีบุ๊กและแอปพลิเคชัน Punica อีบุ๊ก และนอกจากนั้นยังมี เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจดังนี้ เขาคือผู้ได้รับพรต้องสาป เขาคือผู้ที่สามารถใช้พลังบังคับเลือดบงการชีวิต และเขาคือผู้ที่ยืนอยู่เหนือสุดของแก๊งมาเฟียด้วยพลังนั้น นี่คือเรื่องราวการต่อสู้สุดระทึกของอามันเด็กหนุ่มผู้มีพลังควบคุมโลหิตและเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียเขาเคยฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็นโดยเฉพาะคนที่ยุ่งกับแก๊งของเขา ทว่าเมื่อเขาได้พบกับดาเลเน่จิตรกรสาวปริศนาชีวิตเขาก็เปลี่ยนไป อามันจะสามารถปกป้องเธอผู้นั้นให้รอดพ้นจากเพลิงแค้นของโลกมาเฟียได้หรือไม่และใครจะต้องหลั่งเลือดเพื่อสังเวยให้กับความโกรธเกรี้ยวในครั้งนี้ติดตามคนคลั่งเลือดได้แล้ววันนี้ทางเมฟอีบุ๊กและแอปพลิเคชัน Punica อีบุ๊กลองเงี่ยหูฟังให้ดีนี่อาจจะเป็นแค่เสียงกระซิบ หรือเสียงสัตว์มีพิษที่กำลังคลืบคลานเข้าหา หรือไม่ก็ อาจจะเป็นเสียงแห่งความเชื่อใจที่กำลังพังทลายลง นี่คือเรื่องราวระทึกขวัญสั่นประสาทของท่าน เด็กหนุ่มผู้มีพลังสื่อสารกับสัตว์พิษ และเพราะพลังนั้นทำให้เขาถูกกีดกันออกจากสังคม กลายเป็นคนที่หวาดกลัวการใช้ชีวิตกับมนุษย์ใหม่ และแม้จิตแพทย์หนุ่มอย่างอนุทินจะรับเขาเข้ามาดูแล แต่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้มาก จนกระทั่ง อินทิรา เด็กสาวเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่ง ได้เข้ามาทำให้เขาเริ่มเปิดใจ และยอมไปเข้าค่ายกับโรงเรียน แต่ทว่า ณที่แห่งนั้นกลับมีบททดสอบความไว้ใจครั้งยิ่งใหญ่รอเขาอยู่ เหตุการณ์ระทึกขวัญที่ทันเจอคืออะไร จะเกี่ยวกับที่เขาสามารถคุยกับสัตว์พิษได้หรือไม่ และเขาจะผ่านมันไปได้ และกลับมาเชื่อใจมนุษย์ได้อีกครั้งหนึ่งไหม ติดตามได้ใน ผู้บงการอสรพิษได้แล้ววันนี้ที่ เมฟอีบุ๊กและ Punica อีบุ๊ก